ศัพท์สอนรวย สนับสนุนโดยกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงาน
เจ วันนี้เอิร์ธขอไอศครีม
ว่า ได้เลยจ้ะ
โอ้โห แต่เอิร์ธไม่ขอจ่ายเป็นเงินได้ปะ
อุ๊ยจะจ่ายไปได้ไงอ่ะ
แอปเปิ้ลแล้วกันครับเจ๊เจ๊เอาไปเลยครับ
จะเอาแอปเปิลไปแลกกับไอศครีมก็ต้องตกลงกับคนขายให้ดีก่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นเขาก็ร้องโวยวายอย่างนี้ล่ะค่ะ แต่ทำได้นะคะ การใช้สินค้าแลกกับสินค้านั้นเป็นหนึ่งในวิธีการค้าต่างตอบแทนที่เขาเรียกว่า Counter Trade ค่ะ มีหลายวิธีเช่น ใช้สินค้าแลกกับสินค้า barter เช่นเอาข้าวไปแลกกับน้ำมันค่ะ หรือจะซื้อต่างตอบแทน หรือว่าซื้อกลับและ offset หรือการซื้อขายแบบหักลบกลบหนี้ค่ะ วิธีนี้เราใช้เพื่อช่วยผลักดันการส่งออกให้ได้เพิ่มขึ้นนะคะ กรณีที่เราผลิตสินค้าออกมามากเกินความต้องการ มันก็จะได้ไม่ล้นตลาดค่ะ วิธีนี้จะทำให้ผู้ผลิตสินค้าก็ขายสินค้าได้มากขึ้น คนส่งออกก็ส่งได้มากขึ้น นั่นก็คือรวยรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงาน วันนี้ศัพท์สอนรวยและจอยอวัสดาสวัสดีค่ะ